มาสวน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้นำกันเด้อไปมีทั้งจอบมีทั้งนี่
เตรียมพร้อม ไปย่างไป
ตามมาจ้ะตามมา ที่ได้หรือไม่ได้ก็ ไม่ว่ากัน มาพี่น้องทุกผู้ทุกคน ได้มาคุ้มอยู่ได้พี่น้อง <laughs> หลังจากเข้าไปใน กอละไม้จนว่าหัวฟูก็ ออกมาสภาพตะยานนี่นี่นี่พี่น้อง หน่อไม้นี่ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปแกงหรือเอาไปต้มก็แซ่บ รสชาติมันจะคล้ายๆหน่อไม้ไล่เนาะพี่น้องนี่ ได้หลายได้คุนึงนะ เฮ็ดยังกินดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ไปหาหน่อไม้เบิดมือเด้อพี่น้องเด้อ เงียบไปถ้าเกิดบ่ได้ทักบ่ได้อันไป คอมเมนต์เพื่อนๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นไปเข้าป่าพี่น้องไปเข้าดอน ไปหานั่นไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คิดอยากกินแกงหน่อไม้หรือว่าต้มอย่างเงี้ย ก็เลยไปหามาค่ะพี่น้อง ไปหามากับพ่อบ้านจ้า โอเคเดี๋ยวพี่น้องจะสาวลาวสิทำการปอกหน่อไม้ด้วยกันนะอันไหนที่แยกเอาไว้ต้มก็ต่างหากแล้วก็เอาไว้แกงต่างหากนะพี่น้อง โอเคคลิปนี้ขอเพียงแต่จบเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่มักเบิ่งหรือว่าเข้ามาดูคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อทุกคู่ทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวนะจ้า สาวลาวก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาตอนพี่น้องพี่น้องเอ้ยไปหาหน่อไม้มื้อนี้ไปหาหน่อไม้เบิดมื้อ จนมาฮอดบ้านจนว่า6:30พี่น้องเอ้ยตอนนี้6:30เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่เคยไปดนละ สำหรับคลิปนี้ต้อง ลาพี่ลาน้องก็เด้อจ้าเด้อสบายดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเริ่มมื้อนี้ไปหาหน่อไม้หลังจากที่เฮาหาแล้วเรียบร้อยมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันเลยจนดึกจนดื่นพี่น้องก็กว่าสิมาฮอดบ้าน พอดีตอนที่เดินไปหา เดินย่างเข้าไปในกอหน่อไม้ค่ะคิดว่าสบายดีกล่องแล้วก็เลย <laughs> ที่จริงบ่ได้สบายดีกล่องพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยว่ามันมีอีหยังแน่ที่เขาไปหามาเมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะว่าได้หลายส่ำใดได้น้อยหรือได้หลายจนมืดจนค่ำก็จะฮอดบ้าน ไปเบิ่งกันเลยจ้า